สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel คลิปนี้ Aniverse Channel จะพาไปเจาะลึกระบบเทพ 7 องค์ และพรของมุโคดะ ว่าทำไมในโลกของสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เทพถึงเหมือนจะสนใจขนมหวาน เบียร์และสกินแคร์มากกว่าการช่วยโลกซะอีก หลายคนที่ดูแค่อนิเมะอาจจะรู้คร่าวๆว่ามีเทพีลมชื่อนินลิน ที่คอยโผล่มาเรียกขนมจากมุโคดะ แต่ในนิยายเว็บโนเวลและมังงะจริง ๆ แล้ว เบื้องหลังระบบเทพ 7 องค์มันลึกกว่านั้นเยอะมาก ทั้งกฎของพร blessing โควต้าศตวรรษละครั้ง การลงโทษของเทพผู้สร้าง ไปจนถึงดีลลับที่เทพทำกับมุโคดะผ่านสกิลเนตซูเปอร์ วันนี้เราจึงจะมาขุดให้ลึกว่าเทพแต่ละองค์ให้พรอะไรกับมุโคดะ แลกกับของบูชาแบบไหน แล้วทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนสมดุลของโลกเงียบๆยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมกันก่อนว่าเทพ 7 องค์ในเรื่องนี้มีใครบ้าง ฝั่งเทพีธาตุมี 4 องค์ นินลิน เทพีลม อัคนี เทพีไฟ คิชา เทพีดิน รูซาลกา เทพีน้ำ ส่วนฝั่งเทพสายระบบอีก 3 องค์คือ เฮเฟสตัส เทพช่างตีเล็ก วากัน หรือวาฮูฮัง เทพสงคราม และเดมิอูกอส เทพผู้สร้างหรือเทพสูงสุดของโลกนี้ ทั้งหมดอาศัยอยู่บนโลกเทพ คอยมองโลกด้านล่างผ่านสระน้ำทำนาย และส่งพรให้กับมนุษย์เป็นครั้งคราว ทีนี้กฎของพรในโลกนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แจกกันมั่วๆ แบบในอนิเมะที่เรารู้สึกว่าเทพอยากให้ก็ให้ โดยพื้นฐานพรจะมี2เลเวลใหญ่ๆ คือพรใหญ่กับพรเล็ก พรใหญ่จะเป็นสายระดับตำนาน ให้ทั้งภูมิคุ้มกันโรค ป้องกันสถานะผิดปกติ และ boost เวทธาตุของเทพแบบเต็มๆ ส่วนพรเล็กที่มุโคดะและพวกได้รับจริง ๆ แล้วตามกฎคือ ช่วยกันโรค ต้านผิดปกติเล็กน้อย และถ้าคนรับไม่ถูกจริตกับธาตุนั้น ก็แทบไม่ได้เวทใหม่อะไรเลย แต่ถ้าผู้รับพรมี Affinity เข้ากับธาตุพรเล็กหนึ่งองค์จะดันพลังเวทขึ้นได้ถึงประมาณ 10 เท่า และถ้าได้พรเล็กหลายองค์ซ้อนกัน ภาพรวมที่ได้จะใกล้เคียงพรใหญ่เข้าไปเรื่อยๆ ปกติแล้วเทพหนึ่งองค์จะให้พรได้แค่ศตวรรษละหนึ่งครั้ง เพื่อไม่ให้โลกเสียสมดุลจนเกินไป แต่เทพีสายกินโดยเฉพาะนินลิน อัคนีและคิชา ดันแหกกฎกันอย่างสนุกสนาน ให้พรเล็กกันทุก10กว่าปี จนเทพผู้สร้างต้องเรียกไปดุอยู่บ่อยๆ ทีนี้มาดูฝั่งสัญญาระหว่างเทพกับมุโคดะกันสำหรับเทพีธาตุทั้ง 4 องค์ สิ่งที่พวกเธอต้องการไม่ใช่คำสวดวนหรือการสร้างวิหาร แต่คือของจากเน็ตซูเปอร์ที่มุโคดะส่งจากโลกเดิม นินลิน เทพีลม เป็นสายของหวานเต็มตัว ผู้ขนมปังไส้ถั่วแดง ขนมญี่ปุ่น พุดดิ้ง เค้ก คือยิ่งหวานยิ่งดี ในเว็บโนเวลมีรายละเอียดขำๆเยอะมากว่าล็อตขนมที่มุโคดะส่งให้ทีนึง นินลินสามารถกินหมดใน 3 วันได้สบายๆ จนมุโคดะต้องบ่นในใจว่า แบบนี้ยังไงก็อ้วนแน่ๆ แต่นินลินก็เถียงกลับว่าเทพอย่างข้าไม่มีวันอ้วน ทั้งที่พฤติกรรมคือสายกินจัดระดับที่มนุษย์ยังต้องยอมแพ้ ไม่ใช่แค่กินเยอะ แต่ยังงอแงเวลาได้ขนมน้อยด้วย มีตอนหนึ่งที่มุโคดะกำลังเลือกขนมในเน็ตซูเปอร์กะจะซื้อให้เทพีประมาณ 20 ชิ้น พอนินลินเห็นจำนวนก็ส่งเสียงเข้าหัวทันทีประมาณว่า แค่นี้ไม่พอหรอก ขนมเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ พูดง่ายๆ คือ นินลินผูกสัญญาไว้ชัดเจนว่า เธอจะให้พรลมแบบเล็กกับมุโคดะและเซล แลกกับการได้กินของหวานจากโลกเดิมอย่างต่อเนื่อง ฝั่งอัคนี เทพีไฟ ก็แพ้ให้กับเบียร์กับเหล้าเหมือนกัน เทพไฟองค์นี้จริง ๆ มีภาพลักษณ์เป็นสาว strong สายโทนร้อน แต่พอรู้ว่ามีเบียร์ต่างโลกที่ฟองนุ่ม กลิ่นหอม กับเหล้าประเภทใหม่ ๆ ให้ลองก็ติดใจ จนยอมให้พรเล็กของธาตุไฟกับมุโคดะ แลกกับการได้ลองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากในซูเปอร์เรื่อยๆ ในข้อมูลเสริมของเล่มนิยาย เขียนชัดเลยว่าตั้งแต่รู้จักเบียร์จากโลกเดิม อัคนีก็เฝ้ารอวันถวายของของมุโคดะอย่างจริงจัง ต่อมาคือคิชา เทพีดิน ถ้านินลินคือเทพีสายขนมหวาน อัคนีคือเทพีสายเมา คิชาก็คือเทพีสายสกินแคร์แบบจัดเต็ม สิ่งที่เธอติดใจคือเครื่องสำอางและของบำรุงผิวจากโลกเดิม ครีมบำรุง โลชั่น สครับ มาสก์หน้า ทั้งหมดกลายเป็นของบูชาที่เธอเรียกร้องจากมุโคดะ ภาพในข้อมูลทางการเขียนประมาณว่า เธอเริ่มทดลองใช้สกินแคร์จากเน็ตซูเปอร์แล้วติดใจในคุณภาพ ถึงขั้นใช้เป็นประจำในโลกเทพ และพร้อมให้พรเล็กของธาตุดินกับมุโคดะแลกกับการได้ทดลองของใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆ ส่วนรูซาลกาเทพีน้ำจะต่างนิดหน่อย รูซาลกาไม่ได้โฟกัสแค่ของหวานอย่างเดียว แต่เป็นสายชอบอาหารทุกอย่างจากโลกมุโคดะ และสนใจซุยเป็นพิเศษ พรของเธอจึงไปลงที่ซุยโดยตรงทำให้ซุยมีพรธาตุน้ำ เก่งเรื่องยา ฮิล และการควบคุมของเหลวชนิดต่างๆ ส่วนของบูชาก็คืออาหารจากในซูเปอร์ที่มุโคดะส่งขึ้นไปให้เธอเป็นระยะ ดังนั้นมุโคดะและพรรคพวก เลยได้พรเล็กจากเทพีธาตุทั้ง 4 องค์ ซ้อนกันหลายชั้น กลายเป็นภูมิคุ้มกันโรค และความทนทานต่อสถานะผิดปกติที่สูงผิดมนุษย์ และแม้จะเป็นพรเล็ก แต่พอรวมกันหลายองค์ ผลรวมก็เกือบเท่าพรใหญ่ในตำนาน ทีนี้มาดูฝั่งเทพสายระบบต่อสู้กันบ้าง เฮเฟสตัสเทพช่างตีเหล็ก กับวากัน เทพสงครามสององค์นี้ตอนแรกไม่ได้อินกับขนมหวานมากเท่าไหร่ แต่พอได้ชิมเหล้าและอาหารจากเน็ตซูเปอร์ ก็เริ่มเข้าใจว่ามีของดีอยู่ในมือมุโคดะเหมือนกัน ทั้งสองจึงทำข้อตกลงแบบจริงจังมากกว่าเทพีธาตุ พวกเขาไม่ได้ให้แค่พรเล็กเพิ่ม แต่ให้สกิลโกงที่เปลี่ยนชีวิตมุโคดะไปเลย 2 อย่าง อย่างแรกคือสกิล Complete Defense หรือการป้องกันสมบูรณ์ สกิลนี้ทำให้มุโคดะแทบจะไม่โดน damage จากการโจมตีโดยตรง ทั้งกายภาพและเวทมนต์ส่วนใหญ่ แม้ตัวเขาจะยังโดนแรงกระแทก กระเด็น ล้ม กลิ้ง ได้ แต่เลือดและ HP จะไม่ลดเหมือนคนปกติ เรียกง่ายๆ คือทำให้มุโคดะกลายเป็นตัวละครกระดาษที่ดูบอบบาง แต่โอกาสตายยากกว่าตัวแท้งเต็มสายซะอีก แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือสกิลได้ประสบการณ์เพิ่ม 2 เท่า สกิลนี้ช่วยให้เลเวลของมุโคดะขึ้นเร็วผิดปกติ เวลาลง dungeon ล่ามอนสเตอร์จำนวนมหาศาล ค่าประสบการณ์จึงพุ่งแบบสะใจเทพสงครามมาก มีจุดเล็กๆ ที่อนิเมะไม่ได้เล่าให้ลึก คือ 2 เทพนี้หวังว่าถ้าเลเวลของมุโคดะขึ้นเร็ว tenant หรือร้านใหม่ๆในเน็ตซูเปอร์จะถูกปลดล็อก ซึ่งหมายถึงว่าเทพทั้งสองจะมีของเล่นใหม่ ทั้งเหล้าทั้งอาวุธ ทั้งของกินให้ทดลองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากสกิลทั้งสองแล้วเฮเฟสตัสกับวากัน ก็ยังช่วยสร้างอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์อย่างตรา หรือเครื่องมือเวทที่ใช้สู้กับ undead อย่างที่เราเห็นใน arc dungeon อัลเวลิงแต่ด้วยข้อจำกัดของระบบพร พวกเขาจึงเลือกให้ในรูปแบบอาวุธเวทโคตรโกง แทนที่จะให้สกิลเวทศักดิ์สิทธิ์โดยตรง สุดท้ายคือเดมิอูกอส เทพผู้สร้าง เขาคือเทพสูงสุด คุมทั้งกฎของโลกและกฎของเทพ หลาย ๆ อย่างที่เทพองค์อื่นทำเกินไป ก็ต้องผ่านการตัดสินจากเขาคนนี้ อย่างแรกเลยคือ เขาเป็นคนออกแบบสกิลเน็ตซูเปอร์และระบบเชื่อมโลกญี่ปุ่นกับโลกแฟนตาซีนี้ สิ่งที่อนิเมะไม่ได้เล่าให้ลึกคือเดมิอูกอสมองมุโคดะยังไง เดมิอูกอสถึงขั้นแซวประมาณว่า ต่อให้เป็นผู้ชายไม่เด่นไม่เท่แบบมุโคดะ แต่ถ้าให้เวลาอยู่สัก1,500 ปี สถิติก็น่าจะทำให้หาแฟนได้สักคนนั่นแหละ นี่คือมุกเมตาสะท้อนโทนเรื่องมาก ว่าต่อให้เป็นเทพผู้สร้างก็ยังเล่นมุกกับชีวิตพระเอกได้แบบหน้าตาเฉย อีกมุมหนึ่งที่หลายคนที่ดูแค่อนิเมะไม่ค่อยรู้คือเดมิอูกอสมีบทลงโทษสำหรับเทพีขี้กินด้วย เวลานินลินอัคนีหรือคิชาใช้พรเกินโควต้าเล่นใหญ่เกินเหตุ เดมิอูกอสสามารถยึดของบูชาทั้งหมดเข้าคลังตัวเองได้ และประกาศช่วงเวลางดรับของหวานให้เทพีทั้ง 3 อดกินไปพักหนึ่ง ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำอีกว่า ในโลกนี้การบูชาเทพกลายเป็นระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่ใช้ขนม เบียร์และสกินแคร์เป็นตัวกลาง แทนที่จะเป็นแค่ทองคำหรือเครื่องสังเวยเหมือนแฟนตาซีเรื่องอื่น พอมองภาพรวมทั้งหมดเราจะเห็นว่าศาสนาในสกิลสุดพิสดารไม่ใช่เรื่องเคร่งเครียดที่เต็มไปด้วยสงครามศาสนาหรือคำทำนายโลกแตก แต่กลายเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเชฟ กับกลุ่มลูกค้า VIP บนฟ้า ในซูเปอร์กลายเป็นเหมือนระบบเติมเงิน ยิ่งมุโคดะส่งของอร่อยขึ้นไปมากเท่าไหร่ สายสัมพันธ์กับเทพก็ยิ่งแน่น พรที่ได้รับก็ยิ่งเยอะ ความคุ้มครองจากเบื้องบนก็ยิ่งแข็งแรง ในขณะที่ฝั่งโลกมนุษย์ ศาสนาและประเทศต่างๆ ยังคิดว่า พรจากเทพต้องมาจากวิหาร และพิธีกรรมของตัวเอง แต่ความจริงเทพหลายองค์กำลังนั่งกินขนมจากเน็ตซูเปอร์อยู่บนฟ้า แล้วคุยกันเรื่องอาหารเมนูใหม่ของมุโคดะแทน นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมในเรื่องนี้ เทพถึงเหมือนจะติดของหวานมากกว่าช่วยโลก เพราะในโลกของสกิลสุดพิสดารการช่วยโลกส่วนใหญ่ไม่ได้มาในรูปแบบของแสงศักดิ์สิทธิ์หรือฮีโร่ใส่เกราะ แต่มาในรูปแบบของพรเล็กหลายชั้น สกิล Complete Defense XP คูณ 2 และท้องของเทพที่เต็มไปด้วยของจากเน็ตซูเปอร์ ทั้งหมดนี้ทำให้มุโคดะจากชายธรรมดาที่โดน summon มาแบบตัวแถม กลายเป็นเชฟประจำจักรวาล ที่ทั้งเทพ ทั้งสัตว์เทพ และทั้งระบบของโลกนี้ต่างก็ต้องยอมง้อ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับระบบเทพ 7 องค์ในเรื่องนี้ รู้สึกว่าเทพน่ารักดี หรือมองว่าเป็นพวกสายเปย์กลับหัวที่เอาแต่ของกิน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเจาะลึกต่อเช่นเน็ตซูเปอร์ทำลาย economy โลกยังไง หรือพรของแต่ละองค์ส่งผลกับเฟล ซุย โดราจังแบบละเอียดแค่ไหน ก็บอกหัวข้อไว้ได้เลยเดี๋ยว Aniverse จัดให้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe Aniverse Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อๆแบบนี้จาก Aniverse Channel ในตอนต่อๆไป วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ